Yeah, yeah, yeah. That was uh แน่ใจแล้วเหรอ
อยู่กลางทะเล มีน้ำกับทราย มองไปที่ไหนไม่เคยเห็นใคร มา ติดเกาะอย่างนี้มานาน บ้านเราลงน้ำหาปลา จุดไฟต้มหาไม้มาเข้ากัน Nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 사랑 싫어, 네가 아니면 싫어. Nobody, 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 nobody. 난 좋은데 난 행복한데 너만 있으면
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะอย่าอย่า อย่าเพิ่ง สกัดกั้นค่ะสกัดกั้นดาวรุ่งฉันอยากขึ้นเวทีค่ะ มากเลย ฉันขึ้นเวทีค่ะ เหมือนเป็นการลากินีเขายังไงก็ไม่รู้ อะไรอ่ะเมื่อกี้เต้นอะไร เป็นไร เป็นไรเนี่ย จีบเหรอ อันนี้มาจากเกาหลีใช่ไหมคะ Wonder Girl เราต้องถามเป็นภาษาเกาหลี เออเฮย อันนั้นภาษาญี่ปุ่นค่ะ ขอโทษค่ะแบบไปทำงานหลายที่ไงคะสับสนนิดหน่อยค่ะ เข้าใจค่ะเดี๋ยวถามเป็นภาษาเกาหลีนะคะ 안녕하세요 안녕
ก่อเซจู
โอเคก็เซจูเอ่ออาจูเรื่องเดือดอเอออุสก็ก็ เดี๋ยวจะแปลเป็นไทยให้ฟังนะคะ พูดไทยได้ใช่ไหมคะคิดนานไหมคะอีท่าเนี่ยค่ะ ได้ข่าวว่าไปนอนที่ประมาณสามคืนไม่ใช่เหรอคะ
อีกสามเดือนเลยครับ
โอเคค่ะ แล้วเขาจะมาแบบกัดกั้นลิขสิทธิ์เราไหมคะเนี่ย เอาของเขามาเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ให้เขาแนะนำตัวกันก่อนนะคะ ว่าเขาเป็นใครบ้าง
ท่านแรกเลยเนาะ
ท่านแรกเลยค่ะ เป็น
อายอ
กีฬา มาไหม มีล่ามมาไหมคะ
No no no
อ๋อ no เออเออเออจ้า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 
วอนนอนพุกวอนนอนพุก พูดไทยไม่ได้เลย
พูดไทยไม่ได้เลย มาแล้ว ไปอยู่ฝั่งนั้นมานาน เมื่อวาน อ่ะคนต่อไปค่ะคนต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ พูดภาษาได้นิดหน่อยนะ ชื่อยอยอคี
เป็นมโน อีเทปอะ
ยอยอคี ยองยองคี
ยอมยอมที่โอเคค่ะ ได้ค่ะคนต่อนอกบ้านเรา
น้อง น้อง
เรียวทำโซฮี
น้องมาเองฮะ น้องน้องชาชาชา
หนงชานะคะ พี่เฉาฉี่ พี่เฉาฉี่ พิงเฉาสี่
อะไรอีก คืออย่างอีก คืออะไรอย่าง
ฟังไม่ออกครับแปลไม่ได้ พี่เป็นไทยแพ้
พูดช้าๆชัดๆนะคะ
อ๋อชื่อพิงเสาฉี่
พิงเสาชี
พิงเสาชี โอเคนะคะ พิงเสาชีภาษาเกาหลีก็อย่างเงี้ยค่ะฟังอะไรไม่ค่อยรู้เรื่อง
สี่เสียงเสียง
ชีเชียงเชียง
สองสี่สี่เสียงเสียง
อ๋อชีเชียงเชียงเอาคนต่อไปค่ะ
นอนมองคุก นอนมองคุก
นอนมองโคก
นอนมองคุก
นอนมองนอนมองคุก
อยากเข้าเหรอฮะ
ท่าพะเยาเหรอคะ ท่าเปียนุชเหรอคะเลยไปนั่งนอนมองคุกอะค่ะ
คิดหนักนะครับเนี่ย
อ๋อ ขอขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะขอเสียงตบมือด้วยค่ะ